วัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามาเบิ่งบ่อปลานิลหลังบ้านจ้ะนี่ โอ้ ติดทางด่วนเลยจ้า จินจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะจ๊ะนะ มันบ่อใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องนะ ทางนั้นก็ติดโตโยต้า ติดศูนย์โตโยต้านะจ๊ะเนาะ อยู่บางนาเด้อจ้ะ จินอยู่บางนาเนาะ เนี่ย จินจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆ พู้นทางด่วนพู้น เดี๋ยวเห็นอยู่พู้นนะพี่น้อง รถแล่นอยู่พู้นนะ ทางด่วน ทางด่วน นี่ก็เป็น อันตรงแดงๆ นั่นคือเชือกเด้อพี่น้อง เพิ่นแบบว่า เพิ่นเอามาอ้อมๆ ไว้ เบิ่งไกลๆ มันก็จะเป็นสีแดงๆ นี่ไง นี่ไง มีบ้านด้วย เพิ่นมาเฮ็ดบ้านเฝ้าปลานะจ๊ะเนาะเนี่ย เดี๋ยวจินจะถ่ายให้เบิ่งก่อน ว่ามันกว้างขนาดใด พุ้นน่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องนะ ทางนี้ก็สิเป็นที่จินถ่ายให้เบิ่งนี่เนาะ ทางนี้เนาะ เข้ามาทางนี้จะอยู่ในตึกเนาะ ก็สิเป็นหมู่บ้านวินมิลข้างในเด้อจ้ะ นี่ โอ้ มันใหญ่ มันยาวอีหลีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจินสิซูมให้เบิ่งนี่บ้าน เขามาเฝ้าปลานั่นจ้ะเนาะ เนี่ย บ้านเพิ่น นี่ก็อีกหลังหนึ่งเพิ่งสร้าง นี่ เพิ่นเพิ่งเฮ็ดเสร็จนะพี่น้อง นี่ ใกล้ๆ เลย มีทุกอย่างเลยพี่น้อง นู่นรถ <laughs> จินจะซูมให้เบิ่ง มันติดทางด่วนเลยจ้ะนะ พู้นน่ะ เนี่ย อันแดงๆ ก็สิเป็น อันแดงๆ นั่นก็สิเป็นเชือกเพิ่นเอามาผูกอ้อมๆ ไว้นะจ๊ะเนาะ เห็นไหม นี่ติดทางด่วนไปเลย ติดทางด่วนไปเลย โอ้ย สุดยอด บรรยากาศ <laughs> ที่จริงปลามันสิแบบ มันสิขึ้นมาเด้ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นหยังคือบ่ขึ้นอยู่นี่ เต็ม นี่อยู่หลังบ้านแต่จินเลย นี่เป็นฮั้วเนาะ จินอยู่ชั้น 3 นี่ ทางนี้ก็สิมีผักบุ้งเด้อพี่น้องนะ สุดลูกหูลูกตางาม นี่แหละจินก็มาแบบถ่ายอยากให้เบิ่งว่ามันงาม มันแบบมันใหญ่อีหลีอะนะ ลมก็แฮงๆ เด้อจ้ะเด้อ อันนั้นก็สิเป็นโรงงานซัมมิต ติดกับกิ่งแก้วนะจ๊ะเนาะ นู้นเห็นแต่หลังคานั่นแหละ เพราะว่าเมื่อก่อน จั่งใดล่ะ อันโรงงานนั่นเขาตั้งมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าที่ตรงเนี้ยเขาสิบ่ให้เฮ็ดเป็นแบบโรงงานอุตสาหกรรมนะจ๊ะเนาะ ให้เฮ็ดอย่างอื่น เขาก็เลี้ยงปลานะจ๊ะ เนี่ย อุ้ย ถ้ามันปลามันขึ้นหลายๆ เดี๋ยวจินสิมาถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ โอ จินมักวิวมันแหม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ จินสิลองไปถ่ายข้างหลังสิ แต่ว่าลมมันอย่างแฮงเลยเด้พี่น้อง บรรยากาศมันดีดี <laughs> เดี๋ยวจินสิไปถ่ายชั้น 5 ขึ้นไปเทิงดาดฟ้า สิไปถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ สิไปถ่ายบรรยากาศบนดาดฟ้าให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ เนี่ย โอ้ ปลาก็บ่ขึ้นมาเนาะจ้ะ จินสิได้แบบถ่ายให้เบิ่ง อันที่เป็นวงกลมนั่น เวลานั้นเขาก็ให้อาหารปลา เดี๋ยวบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นตัวปลาตัวน้อยหรือเปล่า มีเรืออีโป่งเลยนะ <laughs> เออ นั่นแหละจ้า จินก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันเป็นแบบใด อีหยังจั่งใด เนี่ย ตึกจินอยู่นี่หลังบ้านนะ จินจะถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่หลังบ้านจินอยู่ นี่เป็นรั้วบ้าน นี่หลังบ้าน นี่จ้ะ เนาะ เนี่ยจินอยู่ เดี๋ยวจินสิถ่ายข้างในให้เบิ่งเนาะ เนี่ย อันนี้ในบ้านนะจ๊ะ นี่ในบ้านที่จินอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่สิเป็นแบบ อยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวจินจะอัปเดตให้เบิ่ง <laughs> นิดหน่อย นิดหน่อย รกๆ รุงรังนะจ๊ะเนาะ บ้านที่จินอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่แหละจ้า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องครัวจ้า ไปแล้วค่ะ จั่งใดจินกะมาอัปเดตแบบชีวิตประจำวัน หรือว่าเห็นหยังแบบอยากให้พี่น้องเห็น จินกะสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กับบรรยากาศหลังบ้าน เดี๋ยวถ้าปลามันหลายๆ จินขึ้นมาหลายๆ จินสิถ่ายให้เบิ่งนะ มันเริ่มขึ้นมาดำๆ แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเบิ่งบ่ชัดเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวจินสิพาไปนั่นไปนี่ ไปตะลงตลาด ไปถ้ามีหยังแบบดีๆ จินก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ